ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมหลังจากการฉลองเทศกาลปีใหม่ได้เวลาเตรียมตัวกลับไปทำงานกันไปลุยงานกันนะคะสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางกลับควรตรวจเช็คยานพาหนะเตรียมตัวเองให้พร้อมเพราะการจราจรหลังเทศกาลจะหนาแน่นและใช้เวลานานกว่าปกติแน่นอนว่าอาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าได้ง่ายขึ้นค่ะเริ่มจากการตรวจเช็ครถนะคะทั้งระบบเบรกระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ไฟส่องสว่างน้ำในหม้อน้ำน้ำฉีดกระจกระดับน้ำน้ำมันเครื่องนะคะน้ำมันเกียร์เครื่องปรับอากาศและลมยางรวมทั้งสังเกตความผิดปกติของเสียงเครื่องยนต์ด้วยเตรียมอุปกรณ์ฉุกเฉินติดรถเช่นที่เติมลมสายพ่วงแบตไฟฉายชุดปฐมพยาบาลพร้อมศึกษาจุดพักรถและปั๊มน้ำมันเอาไว้ให้พร้อมค่ะส่วนตัวผู้ขับขี่ควรพักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับอย่างน้อย 6-7 ชั่วโมงนะคะก่อนการเดินทางดื่มน้ำให้เพียงพอระหว่างเดินทางหากง่วงให้หยุดพักเป็นระยะ 15-20 นาทีและควรจอดพักทุกๆ 2 ชั่วโมงหรือมีคนช่วยเปลี่ยนขับที่สำคัญขับขี่ด้วยความไม่ประมาทและเคารพกฎจราจรปีใหม่นี้สสส.ห่วงใยอยากให้ทุกคนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยดื่มไม่ขับนะคะ